ไปนะเดแซ่บนะใข่เล่นเนนาานอาก๊บสองสี่หกแปดเก้าเก้าน้อยพอดีลายนาดคุณตัวนี้นต้องมากินส,สบายดีตอนเช้าเราไปยิ้มหน้าหนึ่งนอมูน,นี้เนาะไปกับหลานสองคนนีมาน้อยตัวนี้เน่แล้วก็บผู้นี้เนาะไปยิ้มหน้าเนิร์จุดประสงค์ไปหน้าเนิร์ค่ะ อ่ามีสองจุดผสมเมื่อนี้หนึ่งไปไปเบิงมามีได้ข่าวอ่ะมามีค่ะเป็นดกปีนี้นะยัดเขากินเม็ดปาก็เลยไปนอนและ้วกะ็ไปเบิงไฮได้ยินเพราะวะ่าทางไฮแบบทางไฮกว้างปีนี้ว่าสองเฮกตาร์ไปเบิงก่อน่าเป็นแนวเลือและ้วกะ็ยางก็ไฮไฮมีไม้ยัดไปเบิงว่าไฮมีไม้มันาตาเป็นแนวเลยนเนาลละ,ะแต่บ้านอ้อ,อแต่บ้านอนะ่ะซิ เอประมาณจ็ดรักแป้นรักนี่แหละไปะเพื่อระบายน้ำน้ำม,มาเด้เอไอเบ้งน้ำกันวาหน้าเนือมันมีที่เหลือแน่แล้วผ้าไปเบ้งเด้อหน้าเนือดา่าเป็นแนวเลอหน้าเนือหน้าดงอันเดียวกันเด้อมันยุตแต่ดงแต่ป่านนาน,นี้ซื้อไว้แต่เฮ้งดินกว้างประมาณสิบกว่าเฮกตาร์นี่แหละตัวนี้นะไปไปเบ้งน้ำกันแล้วไปจ้ะนตัวนี้ด่ากับมาหอด หน้าเนือแล้วเนะาะอ่ะกระเจาะรถเนาะมีท่านฮอดเพลงหน้าซ้ําแวะให้ก็เนาะหายจะอยู่แคมแคมทางทางผ่านไปเพลปะ่ะเอาไปเลาะเบิง่งหาเนาะหามีไม้หามีไม้มันละเป็นแนวเลยกําลังเฮ็ดโหอยู่เนาะปู่มือไห้หก็หมีไม้ไปเฮาาไปเลาะเบิ่บบบง2เฮกตาร์อีพอว่ามื้อนอีนอ้ห้น่ะ ว่าละเหตุปูเหมือนต้นกัะปุกข้าวปูแต่งปูสลี่กินปัดต,ตายโลดผูหือห้อนะเลเบิ่งจัหน้อยเนาะเห็นบ่วิวหายงามได้อันนี้อยู่หน้าเนอเนาะคืออันเฮืรนดาจะมีหน้าอยูสองทงเนาะมันมีอยู่หน้าเตอร์แล้วก็นหน้าเนออันนี้หน้าเนอ บอนเป็นแปนบอนพุนจะเป็นเฮอนานอเนาะเฮอนานเยอะเลยยูพีนะหน้ามีฮอดซิปเฮอส์ำนามัดแต่ว่ามันเยอะได้ข้าวหลายเดี๋ยวพาไปเบิ่งก็คือคือซีเลอส่วนยางนะนนมันแปดแล้วบอปะ่ะไปเบิ่งส่วนยางก่อนซะ ตนนั้นจะมีส่วนยางจักทกจักแปนไปเบิง่งจักอะเห็นกกยางหรือบ่พูกผูเหิงระได้ผู้อขีดแ้วจะม่นมีท่านขีดที่เะเด้ส่วนยางฮะก็มีเห็นตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปส่วนยางพูเห็นแลเห็นแลเปลี่ยนฝ่ายมาแล้วพู้ยู่ว่างกลางก๊กไม้สองก๊กน,นะทุกคน ผู <c oughs> <h ull> มีท่านทางปีนี้นะยังหกอยู่เหายอันนี้แหละหายมีไม้ขาวเรานะโอ้ไก่แท้ยงจนเมือแล้วยังมีฮอดยังมีขันเคิงหายจันนะอ่ะเบิ่งเด้อทุกคนส่วนอย่างจะอยู่มุมนี้บนป้าเขียวๆนั่นแหละส่วนอย่างเนาะ มันหกยูมีทันทางเข้าไปเลิกมันจะเปลน่ยูยูแต่ว่าทางอยู่แคบโูมนมันก็เลยหกอันนี้นะมีผ้าไปได้มือใบแล้วนี่ไห้สมกับไห้มีไม้อีลีปูนะกว้างลีป,ปูสองเฮกตาร์ซันนี่ก้านกานก้าน,นวันนี้ก้านก้านเอ้ยเอะ น่าเออเอเอ,เอการเะเอการวันนี้เอ่ะอเอกินนมไว้กินนมไว้โอ้มาน้าปะไปรอหุไปรอหายปะการปะไปไปรอหายโอ้เป็ี่ยนต่ดีปะนะดีงามปะนะ ลูซ่าลาถ่ายกล้องลูกเพชรลูซ่าลาดูมาหือหายแดดขลังยูสองมือแล้วเป็นมาหือหายนะชมวัดแดด <c oughs> เอาเฮ็ดนะแม่ <c oughs> มาหือหายมาเฮ็ดหูหายที่นั่นเนอะอ้าวเลยอืได้คนหือหายเฮ็ดหูหายนะข่าวมันละ ้กิลเอร์กมิซันยันดัมันฮอนครับมันฮอนอันนี้อยูหน้าเนปกติจะอันนี่มีไอ้กับเอทไผยู่นี้แหละเอยไทานะดูมันหน้าเห็นหายนาแลนาดําดัมเมกระโตเบอร์ซนะขาวจตมเบิ่งเป็นเห็โหหายนะดูปะนะ อาโถ่เพศจากมือแล้วโหหายนี่นะสองสามมือได้สานี้หนักไปจะได้ด้านหนึ่งเนาะอันนี้กับน,น้องสาวคนดูฮะเนาะน้องสาวบุญเพ่งนี่เอิ้งเบิ้งดูเอิ้งหน้าดูยังข่าวคือเก้าเนาะคนมันข่าวนเนาะเพศโหหายก็ยังข่าวคือเก้า เฮ้ยย่องมีได้อันนี้น่ะขนาดย่องแล้วด๋อยโอ้งือยมือเดียวแล้วลอดนี่น่ะเฮ็ด้อยบ่หน่ะเฮ็ด้อยบ่หน่ะมาอะไรเฮ็ดโซยนี่มาก้อยเอือเอือสาห้องคว่างรวมกับย่าแม่มันโอ้ยเฮ็ดโหซอยผู้สาวก่อน มันแหลมพูดอันนี้ต่ำมันก็ได้แต่ท่านี้นะคุณเจ้ามีเห็ดมันปูหอดชิละละแม่ลเลยสิค่ะอันนี้ก็ะแมนเป็ดหัวซอยผู้สาวก็ขึ่นไม่ดูเนะเห็ดเอาไม้ปูปูเย่ะๆนั้นลรจะแจักกันเวลานะ่ะคานตัดอุย้ยเด้อ จะกระตินตัดแอนแอนแล้วมือเฮนใหญ่กันแล้วนี่กันแล้วมานานแล้วน่นั่นหรอวะนี่วนกเสอมันจะเน้นเลยอ้โหยแนนเหมือนกันแนรงๆกันนะลืมเสอ้อมถงตีถุงมือเหมือนน้า ไปไปเบิ้งโกกมามีโกงมามีดาปูแต่ยังน้อยมั้งเด่นี่เห็นวะเป็นดกปันะเขากินจนเยอะเม็ดปะแหละปูปูจนมีอะไรกินก็ดดอกอีลีพูเดะเทงหน้าตอนแต่ขี้ตอนดายัางน้อยมาเห,หายไม่ไม่ลวมันปูมามีเป็นข้อใกล้อะไรเด็ดนี่อู้โกกมามีดอกอีลี จะเยอะกว่าเจ้าของแหละปอดพุดๆมันจะมีแจ้งเนี่ยมันอยู่เทิง,งพุตั้งเงินซองเดินกลองมามนึ้าก็มันล่นทิมวันนี้นะกินได้อยู่ติน้นี่นั่งเอามาบ่มเนาะเนี่นกกนี้กำลังหากกระเป็นได้สองสามปีกกนี้ ดกคือกันวูนกกนั้นกกน้อยพวยนงมีท่านเป็นกกน้อยนะไปะแล้วพาไปเบิ่งถึงหน้าเนอเนาะเป็นแนวเลิ กมีรถอีแตนแอนแอนเนะาะถ้าาะสวดน,นาเนอกรกมาขี้หูเป็นแต่แซ่บอนนันเนาะแต่ละหอม,อมหอมค่ะอันนี้ก,กระกุกมาลยายัไง่ายมีท่านเป็นมันยังน้นอยอยู่โมนี้ปีน,นี้มะม่วงไข่กัเป็นแล้วเนาะมันมีดอกบอเลอร์เนาะปีน,นี้ ตากโกยตหลายอยู่เด้กิน,กนเป็นต่อมายุมาเน่กำลังเป็นนะตากโยากยลาอ้อยกมีมีเดมาเป็นปีละได้หน้าในหนะทีนี่ก็เลยมาเยี่ยมมาหยามเบิง้งอันนี้นะยาควายโอนได้ แต่ว่าตัดกินเป็นอ้อยหากะหูว่าเป็ยนหญ้ากินเป็ี่ยนกินเท่าเลอเธอละกินบะเลอก็มีหวานคือเก้ามันเป็นหญ้าตัวเองมีหัวเป็นหญ้าฟาดกินคิดว่าอ้อยอันนี้นะปลากล้ยกับเยื้อไดกุ้งมังงิ้เอามังงิ้กุ้งนั้นมีท่านเป็นเนาะตัวนี้เป็นละปู แก่พ่อปิดแล้วมังงี้ยวกค่ะอู้วตอนนี้กำลังเย่อนี่ประมาณเดินนึงนะ่แจะซุกเนาะนี่นะ